ได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทย
นี่เป็นส่วนหนึ่งครับของการแสดงประกอบแสงสีเสียงเล่าขานถึงวิถีชีวิต
กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค เช่น
ประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยทรงดำหรือว่า
พ่อจะสอนลูกชาย
ชาวไทดำ
ให้รู้จักการทำไร่ไถนา
จัดขึ้นบริเวณลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ
จักสาน เช่น สานกระเหรี่ยง
ในชื่องานว่ามาตุ้มโฮมไทยดำปีสองครับนางฉัตรพรราษฎรดุษฎีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรบอกว่าในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมีชาวไทยทรงดำปักหลักอาศัยตั้งแต่สมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์นะครับและอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างและอำเภอวชิระบารมีจำนวนหลายพันครอบครัวครับซึ่งส่วนใหญ่ทำอาชีพการเกษตรบางส่วนก็เดินทางไปทำงานต่างถิ่นหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับการแสดงทางวัฒนธรรมครั้งนี้จึงเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อให้ลูกหลานได้รู้ถึงคุณค่าของวัฒนธรรมดั้งเดิมและร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมเหล่านี้ไม่ให้สูญหายครับ
อีกทั้งถาดมะพร้าวอ่อน กล้วยน้ำว้า และถาดขนมอีกแปด
นะครับ